อยู่กับช่อง LovelyMung กันอีกแล้ว เย้ วันนี้มา1-1ตามคำขอนะครับทุกคนผู้ติดตามใกล้ถึง 2,000 แล้วให้ทุกคนไปช่วยกันติดตามกันหน่อยนะ แต่วันนี้ขอมา1-1กับพ่อกันก่อน ทุกคนเหมือนเราจะเจอพ่อแล้วนะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเจอดีแน่ snipe เหรอให้ลูกเล่น snipe ไหมพ่อ
ไม่ใช่
แน่ใจนะ เย่ เฮ้ย
นี่ทำไมตายอ่ะ โดนอะไรอ่ะ
โดนแมงมุมไง เออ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  ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อไม่รอดแน่ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนเราจะอ่อนให้พ่อนะ ด้วยการใช้อันนี้ สองปืนเลยอันนี้ หรือว่าใช้ซองควงดี ซองควงดีกว่าทุกคน
อืมสองสองสอง
พ่อไม่กด skill แมงมุมอ่ะ เพราะว่า
ยังไม่ทัน
มังกรเกลียด skill แมงมุมมาก อยู่ไหนนะ อยากอยู่หรืออยากตาย อยากอยู่หรืออยากตายอยากอยู่หรืออยากตายอยากอยู่หรืออยากตาย อะ ตายระเบิดตัวเองเหรอ ลูกตายระเบิดตัวเองอะ
พ่อก็ปาลงไปอยู่
แต่ลูกตายระเบิดตัวเอง
นะ
มันขึ้นว่าไอ้เต้าอ้วงเสียชีวิต เฮ้ยเล่นสไนอันนี้ดีกว่า หรือว่าจะแข่งพันยาดีไหม ลุงไม่ได้เอาพันยาเร็วมาซะด้วย ไปใส่กันไป คุ้มเหนือคุ้มใต้ก็บอกถูกใจผู้บ่าวคุ้มวัน มักผู้สาวคุ้มวัด ไอ้ใบฟงลำสนายมอใจไปนำเอื้องามไปใส่กันไป คุ้มเหนือคุ้มใต้ก็บอกถูกใจผู้บ่าวคุ้มวัน เย้ โอ้ยหัวแตก เฮ้ย คือไม่ได้กะอะไรเลย
เราเลยไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
คือยิงแบบมั่วๆแต่หัวแตกเอ้ยปืนนี้ถูกชะตากับเราแล้วว่ะ พ่ออยากชนะลูกบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยว ฝึกอยู่
อยากชนะมินี่
ไม่ต้องอ่อยหรอกเต็มที่ไปเลย
แน่ใจนะ
อืม
เล็บเริ่มมีปัญหาละ เหมือนเล็บจะมีปัญหานะ อยู่ไหนนะ แอบเนียนมาก อุ๊ย เย่อ่ะ โอเค ไปอยู่ข้างในนั้นเลย บ๊ายบายพ่อ <laughs>
มันปีนออกได้ไงอ่ะ
ลูกก็เหยียบหัวพ่อไง
เอาเหรอ
<laughs> ทุกคนนะพ่อเราคือแบบว่า แบบจอมยุทธอะทุกคนรู้จักจอมยุทธใช่ไหม กอซ่าดีกว่า พ่อลูกไม่อ่อนให้แล้วนะ
อืม
โอเคไหม
โอเค
และพ่อเจอพลังเป็นอุลตร้าแมน แค่แอบมองเธอไม่น่าสวิน รัตการเธอเงารอบนอนแต่เงา อยู่ไหนนะ เฮ้เหมือนได้ยินเสียงไอวออยู่ใกล้ๆสิ คืองงอ่ะ พ่อไม่รอดหรอก บ๊ายบายนะพ่อเจอราตรีสวัสดิ์
เอ้าออกมา
อุ้ยอีกแค่ตาเดียวลูกก็จะชนะพ่อแล้วอ่ะ ลูกก่อนให้พ่อละกัน ใช้แค่ M500 แล้วเอาปืนอื่นยิงละกันนะ ถ้าสู้ไม่ได้ก็จบกันอ่ะ ถ้าสู้ได้ก็ถือว่า เป็นบุญตา คือพ่อจะมีทางชนะเราบ้างไหมเนี่ย ตัวเองจะ โอ้ยเกือบ เฮ้ย พันยาก่อนไหมพ่อ
อ้าว ทำไมมีแมงมุมมา
ว้าย
ทำไมมีแมงมุมมาจับวะ
ร้อนน่ะ
You may have brawn, but I have the brains.
เสียงอะไรอ่ะ พ่อ
ไม่รู้ดิ
เสียงโดนบั๊กแน่เลย ทุกคนพ่อเราเริ่มเอาจริงแล้วว่ะ แดงพันยาก่อนดิ จริงให้นะก็ตายแล้วอ่ะแต่แค่อ่อนให้ แน่จริงก็ปล่อยแมงมุมมาดิ พ่อรีบวิ่งเข้ามาในวงเร็วๆก่อนที่พ่อจะตาย เร็วๆ วิ่งเข้ามา แข่งพันยาไหมล่ะ
จะมีใครมีน้ำใจไปเอาผ้าห่มให้ไหมอ่ะ
เอาไหม เอาเข้าไปให้
แม่พากให้มังหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
แม่พากให้หน่อยพ่ออย่าเหลี่ยมนะ แน่จริงก็ปล่อยแมงมุมมาดิถ้ากล้า อุ๊ย เหมือนจะมีคนเหลี่ยมแต่มีคนจะตายแล้วอะ
อย่าเหลี่ยมนะพ่ออย่าเหลี่ยมนะ
ไม่รอด พ่อเหลี่ยมลูกแล้วพ่อก็ตายแล้วเนี่ย
อย่าเหลี่ยมนะ
เฮ้ยทำไมตายอ่ะ
ก็ตัวเองมาเหลี่ยมคนก่อนน่ะ มีการเหลี่ยมแบบไหม
จะเอาเดี๋ยว